ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าทุกคนทุกคนเด้อสมองสุบอนที่เข้ามารับชมส่องสาวบัวไล สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาอยู่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ แม่ป้านาอาทุกหมองทุกบ่อนเด้อ ป๊าดพี่น้อง เปิดออกมาสมาโผป๊าด โพดโพพี่น้องเป็นกระต่า
เหลือกระตา
เรือกระต่าพี่น้อง เนี่ยคือมาลายแต่นี้นะ จะไปเอาในใส่
อืมเก็บเก็บเอาไว้
แม่พี่น้องจนเก็บเอาไว้เท่าแม่วะ
หากระดอกกระเดีย
ป๊า ดพี่น้อง
มาหากระดอกกระเดีย น่ะเฮ็ดขาวงามแต่
อืม เสีย
นี่ก็เฮ็ดขาว
เสียดายพี่น้องเอ้ย
นี่คือกระงาม
เสียดายเฮาบ่ได้ไปนำ เมื่อแม่
ขาวจอมผ้า
ป๊าดพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ป๊า
ไปหาเห็ดหักมา
ด
เลือกกระจาดใส่ถุงยาง
โพดโพ
เห็ดแม่กิน
แบบนี้เฮาต้องแบ่งพี่น้อง
เองเห็ด
เฮาต้องแบ่งให้เอื้อยให้น้อง แบ่งให้แม่ใหญ่และเพิ่นบ่มีแนวกิน อ่ะทำแม่แบ่งเลยใส่กระต่ายน้อยนะก็ได้ ให้ทำแม่แบ่งแกเอ้ย มาคนขนมให้แหน่เด้อ ให้ทำแม่แบ่งให้ แม่ใหญ่ หรือว่าครอบครัวแม่ตาแหละ ป๊าดพี่น้องใส่เบิ่งค่ะเจ้าสิแบ่งนะเฮาสิแบ่งหลายคนพี่น้อง เอาผักติ๋วให้เราแหน่อย่าให้เราอย่าแกล้ง โหโพพี่น้อง ป๊า
เขาที่ก็บอกว่า
ด มา ฮัลโหลบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหาเฮ็ดได้จังหวะได้กระดอกกระเดี่ยไปลึกๆพืชอยู่บ่แม่
อืมก็ได้ก็ก็นะ
อืมตอนใดตอนนั้นเราอะ สิว่าแนวใดซั่นน่ะพี่น้องเอ้ย สมัสออนแท้อันนี้นะบ่ อ้าวตั้งนานนั้นยะนั้น <laughs> ยะขนมจีนมันมาแตกดอกตอนนี้นะ มาแตกเบิ่งเบิ่ง ทอดขนมจีนเห็ดนั่นนี่แล้วมันจะแตกนาง นี่
ปีแล้วบ่
นี่นี่ปีเอามันบ่ทันได้แตก ทอดขนมจีนพี่น้องเอ้ย นี่
เกิดอะไรเขา
บ่ไฟเฮาบ่ในแห้งมันก็บ่แตก คิดอยากกินพี่น้องเอ้ย ใส่เสื้อแขนยาวอย่างดีข้างในแต่บ่ใส่กันนอกเนาะสู ย่านมันแตกใส่
ให้ว่ามีเจ๊ย่อนแต่ตรง
อืม หน่อยเอากันนอกกูได้มาใส่ เพราะอันเห็ดคือใส่ขนมนี่แหละใส่มะพร้าว ใส่มะพร้าวเรือเมื่อคืน มันจะแตกประมาณนี้พี่น้องมันแตกเอาเสียไปให้น้องมิว
ซอยแกงน้ำเนาะ
โอ้
มาซอยแกงน้ำมันมันอุ่น
บ่เอาเอาตัวหน่อยนี่แม่ซะแกงนะแม่
อืม แกงขึ้นเนาะ
แกงซึมหน่อย ป๊าดพี่น้อง สมาโพมาโพแท้นี่นะ ห้าสิแบ่งให้ไผแหน่ ให้แม่
งานงานดี
ฮะ
งานเงินงาน
ไปนี่ใหญ่ๆแม่ยังคิดเห็นยายเงิงผู้ได้พี่น้องเอ้ย สิแบ่งให้ยายเงิงนำมาสาร อืม ยายเงิงแล้วก็ แม่เฒ่าแม่เฒ่าแม่บ่าวพังลาว
อืม
เขาเอิ้นแม่เฒ่าเลยเนาะแม่เฒ่าแต่ว่ายายเงิงน่ะเอิ้นป้า กำลังแบ่งกำลังแบบว่าจัดแจงตัวหน่อยเนี่ยเพิ่นสิแกงเพิ่นว่าซอยแกง ป๊าดมื้ออื่นมื้อสิได้ไปอยู่บ่เนาะ โหแท้แม่เจ้าคือเจ้าเก็บผู้เดียวมันบ่ข้าวหุงอยู่บ่
ก็ได้กับเขาหุ่นเขาหุ่น
ผูก มันอยู่ในตอหยัง
ก็ติด
อืมอยู่ในสาย
งานแค่นี้
น่าจะนก ป๊าด จุมเฮาไปปะคือบ่เห็นมี สมาโพดมาโพแท้พี่น้องตื่นตั้งแต่เด็กๆไปหาเห็ดสิว่าแนวใดซั่นน่ะ
งานเอาไปก็ไป
อื มพี่น้อง แนมมาดูแม่
เฮ็ดมือแกงคือที่สุดเนาะ
อืม
งานก็จะพี่น้องเอ้ย
โห งามแท้ๆเอ้ย อืม บ่ได้ไป โอ้ยอยากไปหลายหม่องอยู่ ยายยายจืดก็อยากไป <laughs> จักสิไปฝากไปแน่พี่น้องบ่จักยายจอกยายจืน อยากไปหายายจืนไปฝากเพิ่น อืม สมักกระดอกกระดิแท้นี่นะ คนรถแก้วเอ้ย เอาพัก
ยุบจนบ่อยากไหว
อืม
ยังบ่ทั่ว
นั่นยังบ่เบิดพี่น้อง
หาหมอ
ยังบ่ทันได้เบิด
บ่ไปหาเมื่อย
เมื่อยหิวข้าว เพิ่นหิวข้าวพี่น้องหิวข้าว อืมตัวนี้นะเพิ่นสิแกง ตัวน้อยนี่สิแกง อืม จะมาโพดมาโพดแท้นี่นะ กระดอกกระเดี่ยป้าพี่น้อง เอาไปให้อันเมตาก่อนเด้อนี่ พี่น้องไปหาเมตาก่อน ไผมาขายปลานะ เอากระตามาใส่ปลาแล้วได้นี่ กระตามาใส่ป้า ไผกักมาขาย
ลองมือ
น้องมิว อ่ะ
เออ
เอาอะไรมา
สบายดีป้าลุงเฮ็ดข่าว
มาให้ ได้บักหลายอย่างใดหัก
สวัสดีป่าลุง
หักสิแบ่งหลายหมู่หลายหลายอันนั้น พี่น้องเขาจะมาขายปลา
ขายปลา
ขายปลาอัน ปลายังเกาะ
ปลาของ
ปลาของ
แต่
เทใส่เตียงรถแม่เอ้ย
แต่มันเป็นปลาขาวเลย
อืม ปลาขึ้นบ่
โอ้โห
เท่าได้นะนะเท่าได้นะ
จักอันอันขายเป็นกิโลกิโลละหกสิบบาท
เนี่ย มาอยากซื้ออยู่
เนี่ยปลาเอาสิปนใส่กัน
ทอดแซ่บได้ เธอถอดใส่รถแม่
สิปนไปเสีย
สร้างนี่นะมัน
โอ้
บ่
เปิดวงคนรถนะครับ
ฮะ
เสียบ่
ว่า
ครับ
ว่าอยากได้ปลาน้อยฮะแหละ
นี่นะเปิดคนหน่อยเปิดคนระเบิด
ปลาปลาเอา
ปลาน้อยปลาน้อยพี่น้องมาขายปลา
แม่นขายปลาขายปลา
อืม อืม ขายปลาน้อย
มึงหาก็จะเอาเรื่องหนึ่งบ่ เนี่ย
โลหนึ่งบ่นี่นะ
บ่เนี่ยกันเลยคิด
อ่า ปลาพี่น้องปลาของ สีทอดคือมือนั้นมันแสบ ทอดใส่อันใส่แป้งมือนั้นเด้
เนี่ยมันจะอยากบ่อยากเอาตี
มองกูก็
ไม่ถึงโล
ไม่ตาเลยนะ
บ่ถึงโลพี่น้องบ่ฮอดโล
เพิ่งโลก็เอาคุ้มเลย
เนี่ยป้านอนป้านอนบ่เอาอ่ะ
ยกไปพันนะมันแต่
ยังว่าแซ่บอยู่ด้วยเนี่ย
ชื่อรสชาติ
เอาก็เงินที่ใส่กล่อง ก็พ่อตัวหนึ่ง
บ่ฮอดโล บ่อะไรตัวใหญ่ได้ยาย
แยกใส่กัน
ตัวใหญ่ตัวน้อย
เออทำได้เออโอ้ยรับอยู่
แยกใส่กันแยกใส่
อืม แยก
ไม่ตายเถอะ
แบ่งแบ่ง
แม่ตาสิแบ่งพี่น้องเพราะว่าแม่ตาเคยแบ่งเลย
น่ะเมตาถนัด
กันสิขายแต่ตัวใหญ่เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิเอาแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยมันก็สิบ่ได้ขาย
เมตาถนัดเรื่องการแบ่ง
แม่
เพราะว่าเมตาเคยขาย
เคยเป็นแม่ค้าแล้วนะ
อืม
ฮะ
เออแท็กซี่อุ้ยเขาหัว
นี่นี่นี่
ตะนาย
คุณก็เอาข้าวมา
ติด ยุบใส่ติด
อยากกันเถอะ
เฮ้ย เอาข้าวมาหาทางเขาใส่
เอาเขาจะ
เคยเป็นแม่ค้ามาก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยล้างล้างร้อน
อัน อันซะน้อย
อุ้ยดังไอ้ว่า
ซะน้อยเจ้าเดียวบ่ป้านี่ เจ้าเดียวบ่ เออ เออเออ
ปลาของ
ก็นึกว่าถอกแล้วแล้วคนละเจ้าเลยตายแล้ว
บอกใจยัง
แม่ตาจะได้นับโต้ป้าใส่กันนะบัด
แถวนี้เอาโลดคนละโลละโลละ
พี่น้อง
ปลาน้อยปลาน้อยทอด
เออ เราก็เส
แช่แข็ง
เส เสแข็งมาสั่นแล้วมันสิ
อย่า อย่ามันเปื่อย
เน่า
อย่ามันเปื่อย
อืม
อันนี้ยังแข็งคือเก่า
เดี๋ยวนะยังวะ
อ่าทอด
ทอดแซ่บ
ใส่อันทอดแข็ง แม่น
อืม มื้อนั้นสินดีใหญ่
แม่นแล้วจ้า
อืม
คืนวันพระ
เขาคือบนยินตีกองดึก
โม
มาต้องหกค่ำมันนี่พอกล้ามันกล้าเพราะว่ามันไปเลยถึงมาสามโมงมันไปแล้ว
อือ ห่วย ไปสะกับประธานเขา พูยตีนี่นะได้จากวันหนังพูย
ครับ
นั่งแสบดาก
เสียเบิดนั่นแหละ
เล่นแอป
นี่ตาคล้ายป้าละบาดนี่
แม่ตาสิเป็นแม่ค้าขายปลาพี่น้อง
อืม
เอ้าไม่ใส่นะอันน่ะ ข้าวต้มตัด
เอาไป
จะเอา
นี่นี่นี่
ไปไหม
จองงัวนี่
โอ้ยไปไป
อืมพี่น้อง ปลาพอดีทอด เอาน้ำใส่ไปไหน
โอ้ยแข็งแข็ง
อืมนะคะนะมันร้อนอะ
น้ำเสร็จ
ถ่ายแล้ว กำลัง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอ้า
นางเอกเห็ดพี่สางชิว ฮะ
เล่นเกม
นางเอกทางนี้ก็เล่นเกม อืม เล่นเกม
สามศูนย์เลยติสูอืม
อืม เล่นน้ำแน่อีกได้ไหม
ลงจอบตะกร้า
อืมทางหนักก็เล่นเกมอ้าวเล่นเข้าไป อืม โอเคพี่น้อง ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคู่ทุกคน
อ้าว ขอลาเลยพี่น้องฝากกดติดตามช่องแม่ต้าหน่อยเด้อกับช่องน้องเมดพี่น้อง
ให้ร่ำให้รวยเด้ อ ใช้น้องมีดนะ
คือน้องหาเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีน้องเมดมาฝากช่องเด้อ
สวัสดีฝากช่องน้องมิดเด้อ
โอ้ยมันโดดซับมาอยู่พี่ นอนในหลุมนี่นอน
อ้าว อย่าลืมเด้อพี่น้อง
ในหลุมนี่ก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิด ช่องเมตตาช่องน้ององุ่นเด้อพี่น้องเด้อให้
นั่นละจ้า
อืม เอ้ยน้องกันนี่แหละให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคู่ทุกคนให้ร่ำให้รวยเงินไหลนองทองไหลมาคือกันเด้อพี่น้องสบายดี